ผมไปเจอเพื่อนส่งแมวไปหมาไปสนามบิน
ไปทำไมอ่ะ
ส่งไปเที่ยวรอบโลกสองหมื่นกว่า ยู เอส
ส่งหมาไปเที่ยวรอบโลก
เออแล้วเจ้าของหมาไม่ได้ไปนะ
เฮ้ยแล้วไปทำไม
มีแล้วแปะตรงไปเช็คดู
ส่งหมาไปเที่ยวรอบโลก
เออ
แล้วแล้ว
สองหมื่นกว่า ยู เอส แล้วหมาเนี่ยคุณก็ไปถึงก็อุ้มอุ้มไปมันก็จะมีไกด์หมาด้วย
เออ
หมาหมาตัวนั้นจะมาหาฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันนะอ่ะแล้วก็ถ่ายรูป
เฮ้ย สวัสดีครับเจ๊กกุย
ครับสวัสดีครับแปะตรง
เจ๊กกุยก็ได้รับเชิญผมมาอีกแล้ว
ครับ
ผมเชิญบ่อยๆเพราะเจ๊กเรื่องเยอะ
ครับ
เรื่องราวเยอะมากวันนี้เรามาคุยเรื่อง
ครับ ไม่แต่ผมไม่พูดนอนไม่หลับแล้วนะมันชักเยอะมาก
<laughs> เรื่องราวมันแปลกๆนะผมบอก
แปะรู้ไหมเรื่องอะไร แปะรู้เรื่องอะไร
ผมไม่รู้ว่าเจ๊กจะความหมายมันคืออะไรแต่ผมก็แปลกใจว่ามันเป็นเรื่องแปลกๆนั่นน่ะสิบอกว่าหมาหมาแมวแมวจะคุยเรื่องหมาแมวผมก็ไม่รู้เรื่องอะไร
ขอพูดเรื่องหมาหมาแมวแมว ไม่ใช่คุยอาหารสัตว์นะ
เราไม่ได้ขายอาหารสัตว์
คุยเรื่องหมาหมาแมวแมว
ได้ครับ
อย่างนี้แปะเดี๋ยวนี้ผมไม่รู้นะบางคนเดินมาบอกผมเนี่ยไม่มีลูกผมบอกก็ไปพยายามเนี่ยไม่เอาแล้วขี้เกียจเอาแมวมาเลี้ยงอ้าวอีกคนนึงบอกเอาหมามาเลี้ยงแล้วเยอะมากแปะเป็นอย่างนี้
เยอะมากแปลว่า
คนที่ไม่ไม่อยากมีลูกแล้วหรือเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแล้วไม่เอาลูกเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็เหมือนกันไม่ก็เหมือนกันขอโทษนะแปะไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันอย่างแรงเลยเพราะอะไรอันนึงเลย คือเลี้ยงเหมือนกันนะคุณก็ต้องใช้เวลาบางคนรักมากกว่าลูกอีกนะดูแลขอโทษนะวิตามินเนี่ยคนกินเนี่ยยันฮีเนี่ยสิบกว่าบาท
อืม
วิตามินแมวหมาสองร้อยกว่าบาท
อืม
โอเค คุณจ่ายไหวเรื่องคุณ
อืม
คุณหามาแล้วผมเข้าใจนะคุณหามาแล้วแล้วคุณมีความสุขแบบนี้คุณมีความสุขกับซื้อวิตามินมาให้แมวกินหมากินเนี่ยสองร้อยกว่าบาทคุณมีอันจะกินไม่เป็นไรเงินคุณ
อืม อืม อืม
คุณซื้อความสุขได้นะแต่ผมบอกเลยนะความสุขอันนี้คุณก็มีทุกข์หมาแมวเนี่ยอยู่ได้อย่างมากสิบห้าปี
ครับ
ถ้าคุณคิดว่าสามสิบพอเลี้ยงมันสิบห้าปีคุณก็สี่สิบห้าเอง
ครับ
มันต้องจากคุณไปอ่ะคุณร้องไห้ไหม
อืม
ผมเห็นนะอย่าหาว่าผมพาดพิงเลย
ครับ
ร้องไห้หนักกว่าพ่อแม่มันตาย พ่อแม่บางคนตายเนี่ยผมพูดจริงๆนะก็ซึมซึมหน่อยนึงบางคนนี่เฉยๆแล้วเดี๋ยวนี้เพราะอ่ะบางคนอาจจะคิดว่าปฏิบัติคนเรามันเป็นธรรมชาตินะเกิดแก่เจ็บตายนะมีมีมามีไปนะมันก็ต้องจากกันสักวันหนึ่งโอเคผมเข้าใจแต่คนที่ร้องไห้เนี่ยเวลาหมาตายเนี่ยหรือแมวตายร้องเป็นวักเป็นเวรนะ
เสียใจ
ร้องไห้แบบฮือฮาแบบโอ๊ยเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวบางคนเนี่ยลูกชอบเลี้ยงหมาแมวแล้วหมาแมวของลูกตายลูกร้องไห้หนักพ่อแม่ทนไม่ไหว
อืม
เศร้าตาม
เศร้าทั้งบ้าน
ผมเนี่ยมีแถวบ้านเก่าคนหนึ่ง
ครับ
เอ๊ะอาม่าเขาเพิ่งเสียไป
อืม
เสร็จเขาเหลืออากงพอวันนั้นเดินผ่านบ้านเขาทุกคนเดินผ่านเฮ้ยทำไมมันร้องไห้กันทั้งบ้านเลยอ่ะ
อืม
อุ้ยอากงมันตายเหรอ
อืม
ไม่มึงอาม่ามันก็เพิ่งตายปุ๊บสืบไปสืบมาถามไปถามมา
อืม
หมาตายร้องทั้งบ้านเลยตั้งแต่พ่อแม่คืออากงยังอยู่อากงก็เจ็ดสิบกว่าพ่อแม่ห้าสิบกว่าอีพวกลูกยี่สิบสามสิบเนี่ยร้องเฮกันแบบแล้วทุกคนเลยนินทาว่าเฮ้ยวันนั้นอาม่ามันตายไม่เห็นมีกันร้องแบบนี้เลยเออโอเคคุณบอกว่าคุณไม่เสียดายแต่ถ้าคุณบอกว่าหมาแมวตายเสียดายกว่าอากงอาม่าหรือพ่อแม่หรือบุพการีนะก็ผมไม่รู้ละ
อืม อืม มันก็คงมี วิธีคิดอีกแบบหนึ่งมั้ง
ไม่แปะผมเข้าใจนะคุณเลี้ยงหมาแมวมามีความผูกพันคุณเลี้ยงมาลูกมาก็มีความผูกพัน
ครับ
แล้วพ่อแม่เลี้ยงคุณมาก็มีความผูกพัน
ครับ
และอีกเรื่องหนึ่งเลี้ยงหมาแมวผมบอกเลยคุณต้องเสียใจสามรอบ
อืม
สิบกว่าปีคุณต้องมาร้องไห้รอบหนึ่ง
อืม
แล้วคุณก็ต้องไปซื้อตัวใหม่มาเพราะคุณไม่มีลูกอ่ะ
อืม อืม
ขาดความอบอุ่น
อืม
นะคุณก็ไปซื้อตัวใหม่มาแล้วซื้อมาเสร็จอีกสิบกว่าปีคุณก็มาร้องไห้ใหม่นะคุณเนี่ยถ้าอยู่ถึงเจ็ดแปดสิบได้คุณต้องเสียสามรอบ
ครับ
หรือสี่รอบสี่รอบคือหกสิบปีผมคิดเยอะสุดนะ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าน้อยสุดก็สิบปีรอบหนึ่งบางคนเนี่ยหมาแมวไม่สบายรักษาเป็นหมื่นมีเยอะสุดเป็นมะเร็งเจ็ดแสน
รักษาหมาเนี่ยเหรอ
รักษาแมวเนี่ยเจ็ดแสน
แมวเนี่ยเหรอ
เออเพื่อนผมเลยแล้วก็ไม่มีลูกเขาไม่มีลูก
รักษาแมวเจ็ดแสนแล้วมา
อ่ะแต่เขารวยเขารวย
แมวตายปะ
ไม่ตาย
โอ้ดีมาก
มีคีโมมีอะไรด้วยนะแต่ขอโทษเขาพูดไปกลับไปเมืองจีนอีกเมืองจีนเนี่ยผมสมัยก่อนอยู่เมืองจีนแล้วญาติเอาหมามาเลี้ยงแล้วหมาขาหักโดนรถทับโอ้โหเด็กมันก็ร้องไห้อะผมก็สงสารเอาอุ้มไปโรงพยาบาลรู้ไหมสัตว์บาลโรงพยาบาลสัตว์ของจีนบอกว่ารักษาไปทำไม
อืม
ไม่คุ้มผมบอกอะไรคุณคุ้มไม่คุ้มวะก็กูจ่ายเงินอ่ะเขาบอกเลี้ยงไปทำไมมันขาหักแล้วอันนี้ฉีดยาเลยให้ตาย อันแน่ อันแน่เนี่ยแล้วคุณต้องเสียใจไหมผมเห็นหลานผมที่เลี้ยงเนี่ยหมามันขาหักผมเป็นร้องไห้นะผมเป็นคนที่ว่าพูดว่าขี้ตะกะเห็นเขากินอร่อยก็น้ำลายไหลเห็นเขาร้องไห้ก็น้ำตาไหลนะแล้วผมก็รับไม่ได้อุตส่าห์พาไปสัตว์โรงโรงพยาบาลสัตว์ซึ่งเมืองจีนเมื่อก่อนไม่เยอะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็เยอะเดี๋ยวนี้บ้านเรานะครับโรงพยาบาลเกิดโรงพยาบาลสัตว์ขายของสัตว์พวกเนี้ยจะมากเท่ากับโรงพยาบาลคนแล้ว
ใช่ใช่ใช่
มีอาบน้ำให้หมาตัดขน
ใช่
นะเอาแมวไปฝากนัสเซอรี่
ครับ
อ่าเงินทั้งนั้นไม่รู้นะเงินแล้วคุณต้องมาเสียใจกับมันชีวิตนี้ต้อง สามสี่ครั้ง
เจกผมผมคิดว่าหลักการตัวนี้เจกต้องคิดถึงคนที่เขารักหมารักแมวด้วย
ก็ไม่เป็นไรผมไม่ว่านะคุณจะรักหมารักแมวก็ได้ผมไปเจอเพื่อนส่งแมวไปหมาไปสนามบิน
ไปทำไมอ่ะ
ส่งไปเที่ยวรอบโลกสองหมื่นกว่า ยู เอส
ส่งหมาไปเที่ยวรอบโลก
เออแล้วเจ้าของหมาไม่ได้ไปนะ
เฮ้ยแล้วไปทำไม
มีแล้วแปะตรงไปเช็คดู
ส่งหมาไปเที่ยวรอบโลก
เออ
แล้วแล้ว
สองหมื่นกว่า ยู เอส แล้วหมาเนี่ยคุณก็ไปถึงก็อุ้มอุ้มไปมันก็จะมีไกด์หมาด้วย
ส เออ
หมาหมาตัวนั้นจะมาหาฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันนะอ่ะแล้วก็ถ่ายรูปแล้วเสร็จเพื่อนผมก็ยืนถ่ายรูปกับหมาพวกนี้แล้วก็มี
เฮ้ย
เจ้าของหมามาอีกหลายคนเลยมีหมาไปสิบห้ายี่สิบตัว
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ถ่ายรูปแล้วหมาพวกนี้พอไปดิสนีย์ก็ถ่ายรูปมาแก๊งนะแล้วหมาพวกนี้ก็ไปนู่นไปเซพีสันติภาพแล้วก็ไปไปไปรอบโลกเมืองเมืองใหญ่ๆ
อ่า เฮ้ยนี่นี่มันตลกหรือเปล่า
ไม่ตลก
เจ๋งก็พูดไปเรื่อยเอาหมาไปเที่ยวรอบโลกแล้วถ่ายรูปมา
เออสองหมื่นกว่า ยู เอส
แล้วแล้วแล้ว
ห้าหกแสน
แล้วหมามันจะรู้สึกเหรอ
ไม่รู้สึกผมไม่รู้เจ้าของรู้สึกและเจ้าของไม่ได้ไปด้วยที่แสบก็คือถ้าผมเป็นเจ้าของหมา
พาหมาไปเที่ยวด้วยกันเออไปเที่ยวกัน
ผมไปเออ ไปเที่ยวด้วยแล้วอีกเรื่องหนึ่งผมเข้าใจบางทีเมียกับแม่
เออ
อ่ะแม่ผัวกับลูกสะใภ้
ไม่ถูก
เมียกับแม่ผมเข้าใจเพราะอะไรนี่ก็เมียนี่ก็แม่ใช่ไหมแต่อยู่ที่คุณเนี่ยจะเก่งไหมจะเมนเนจได้ไหมว่าบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ขุ่น
อืม อืม
แม่ก็ไม่เสียใจเมียก็ไม่ร้องไห้นะอันนี้เป็นเทคนิคแต้จิ๋วก็พูดเลยเตียลิมจีจุ้ยเตียมเตียมติเตียมเตียมติติบ่อชาชีไอไอกันสากันสาดบ้าน
อืม อืม
น้ำมันหยดลงมาที่เดิมนะ แล้วหยดที่เดิมก็กลับมาเป็นไม่ได้หยดห่างไกลก็คือเหมือนกับลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
ครับ
นะครับคุณทำอะไรก็จะได้อย่างนั้นแล้วคุณจะมาผมบอกนะเลี้ยงลูกเหอะ
อืม
อนาคตเนี่ยต้องมีคนกด robot
ครับ
เดี๋ยวนี้ใครก็จะไม่มีลูกมีอย่างมากก็คนเดียวเพราะอะไรลำบากมีลูกลำบากเสียเงินเยอะขอโทษนะรุ่นผมเนี่ยเจ็ดแปดพี่น้องหมดแปดตรงกี่พี่น้อง
หกครับ
เออหกเจ็ดผมมีเก้าสิบเยอะแยะเลยเพื่อนนะครับ
เขาโชคดี
เออ
ที่มีพี่น้องเยอะ
แล้วใครบอกว่าลูกมากยากจน
พี่น้องเยอะ
ลูกมากยากจนขอโทษนะ
ลูกมาร่ำรวยครับ
เออ ลูกโตแม่งคนละธุรกิจคนละกิจการ
เอ่อไม่มีลูกครับยากจน
เออ นะแล้วถ้ามีลูกมาดำเนินกิจการต่อเนี่ยกิจการมันคนรุ่นใหม่ทำอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
มันก็จะพัฒนาไปด้วยมีแรงไอ้กิจการที่พ่อแม่แล้วแล้วลูกไม่เอาลูกยินดีไปทำงานข้างนอกนะมันก็ค่อยๆจบลง
เราก็หมด อืม อืมจริง
ถูกเปล่า
จริง
ฉะนั้นเนี่ยผมว่าเลี้ยงลูกอะไรเนี่ยแค่ท้องก็มีความตื่นเต้นหุยมีลูกแล้วแปะ
อืม
โอ้แล้วเดี๋ยวนี้ต้องลุ้นลุ้นจนอุลตราซาวด์เอ้ยอุลตราซาวด์มาผู้ชายอุ้ยผู้หญิงใช่ไหมก็ตื่นเต้นอ่ะเดี๋ยวออกมาแล้วอุ้ยสุขภาพแข็งแรงอาการครบสามสองอ่ะออกมาแล้วเออเลี้ยงแล้วค่อยๆโตอุ้ยเรียกม้ามาแม่น้ำตาไหล
อืม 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 ครับ อืม
นะเรียกป้าป้าดีใจ
อืม
ต่อไปไปโรงเรียนไปคบเพื่อนแนะนำมันมีเรื่องตื่นเต้นชีวิตคุณเนี่ยขอให้คุณสองคนเนี่ยไม่มีลูกนะแต่คุณหวานชื่นคุณสุขหวานแหววยังไงมันก็จืดลูกเนี่ยเป็นตัวเปลี่ยนเปลี่ยนคุณมีความสุขมีกิจกรรมขอโทษเดี๋ยวลูกมีแฟนแล้ว
อืม
เฮ้ยลูกไปจีบสาวเว้ยลูกไปทะเลาะกับแฟนลูกอกหัก
อืม
มันมีกิจกรรมให้คุณคิดขอโทษนะลูกไปยกพวกตีกันมึงก็ต้องตื่นเต้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วๆเนี้ยลูกเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวเนี่ยนายกสรุปเนี่ยเดี๋ยวมีลงถนนนะแต่ผมพูดนะ ส้มไม่ได้ก็มีพวกลงถนน
อ่า
ส้มได้ก็มีพวกแอนตี้มหนึ่งหนึ่งสองพวกนี้จะลงถนน
อืม อืม
มันเตรียมพร้อมกันหมดแล้ว
อันนี้ก็เข้าการเมืองนะ
เออเข้าการเมืองนิดนึงแต่ยังไงกูขอขอพูดไม่เพราะเลี้ยงลูกเถอะครับแล้วถ้าไม่เลี้ยงลูกก็ดูแลพ่อแม่หรือยังทำไมจะให้มีลูกเยอะแต่
<laughs> ครับทำไง
ลูกไม่มีลูกเยอะมันมันทำได้
ไม่ยาก
เออมันไม่ยากไปหาหมอเทวดาก็ได้เขาทำให้แฝดสามได้เลยโดยกินสมุนไพรนะแล้วคุณอย่าบอกเลยนะว่ามีลูกมีลูกแล้วมีลูกเนี่ยอีกหน่อยเนี่ยจะไม่มีคนกด robot เพราะอะไรสังคมคนแก่มันเยอะมากแล้วเพราะทุกคนไม่ยอมมีลูกพวกไม่แต่งงานก็ไปคนกลุ่มหนึ่งพวกแต่งแล้วไม่มีลูกก็ไปกลุ่มหนึ่งพวกมีปัญหามีลูกไม่ได้ก็ไปกลุ่มหนึ่ง
อืม
แล้วพวกที่จะมีก็มีคนเดียวไอ้มีสามคนผมว่ากำลังดีเพราะอะไรพูดจริงๆนะวันนี้ผมก็คุยกับเพื่อนแปะตรงที่เมืองจีน
ครับ
เขาบอกเนี่ยมีสามคนกำลังดีเลยพอดีที่บ้านมีคนแก่อยู่โรงพยาบาลคนนี้ก็ไปเยี่ยมได้ผัดกันไปเยี่ยมคนนั้นก็มาเยี่ยมพ่อแม่ก็ไม่เซ็ง
อืมอืม
ใช่ไหม แล้วก็มีคนไปเยี่ยมแล้วมีคนดูแลขอโทษนะสมัยก่อนผมพี่น้องสองคน
ครับ
แม่ผมไม่สบายที่หัวหมุนเลยนะ
ครับ
พี่สาวเฝ้าอย่างเดียวผมคอยไปซื้อของกับข้าวไปซื้อไปดูแลอย่างอื่นแค่นี้สองคนหัวหมุนแล้วนะคนหนึ่งเฝ้าทั้งคืนมีลูกหลายคนคนนี้ไปดูไปหาหมอคนนี้ไปเฝ้าผัดกันลูกคนนี้ดูแลวันนี้คนนั้นดูแลวันนู้นใช่ไหมพูดจริงๆคุณไปลองดูลูกสามคนเนี่ยเวลาที่บ้านมีใครป่วยหรือต้องอยู่โรงพยาบาลหรืออะไรวิ่งส่งข้าวละวิ่งไปเยี่ยมละไปคุยกับหมอละหัวหมุนไม่พอฉะนั้นมีสามคนนะครับแล้วจะไม่ได้มีคนกด
ครับ ครับ
robot สังคมคนแก่จะได้เบาลงนะ
ฟังแล้วก็รู้สึกชีวิตมันจะจะเหนื่อยเหมือนกันนะมีลูกน้อยก็ยากมีลูกมากก็เยอะ
แล้ว แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะบางบ้านลูกห้าหกคนแม่ไม่สบายส่งเนอร์เซอรี่
เอ่อ take care เออ
อุ้ยกูดูไม่ไหวเนอร์เซอรี่ดีกว่าขอโทษนะใกล้หมอเนอร์เซอรี่ก็ไม่ได้หมอจริงๆหรอกเป็นแค่พยาบาลแล้วขอโทษนะเวลาคุณไม่อยู่อาจจะนีนานนอนหลับให้กินด้วย
ใช่
ก็กินแล้วหลับไงคนแก่หลับ
ดูแลง่ายกว่า
เอ่อดูแลง่ายนะแล้วอะไรเนอร์เซอรี่เดือนเท่าไหร่ห่วยสุดหมื่นกว่ามั้งดีหน่อยสามหมื่นกว่าแล้วห่วยสุดคุณคิดเอาเองก็เลยว่าไม่สะอาดสกปรกหรือเปล่านะแล้วบริการดีไหมแล้วถ้าสามหมื่นกว่าเนี่ยบริการดีสะอาดกว่าสิ่งแวดล้อมดี
อยู่บ้านดีที่สุด
ก็อยู่บ้านเพราะอะไรอยู่บ้านเนี่ยจ้างพยาบาลมาก็สามหมื่นกว่าแล้วอะไรอยู่บ้านเช้ามาไปทำงานแล้วนะป้าไปทำงานแล้วนะแล้วคุณวงจรปิดคุณดูได้นี่แล้วอบอุ่นกว่าไหมหลานอาม่าอาม่าเป็นไงกินอะไรยังเดี๋ยวนี้หนูไปทำงานแล้วนะอาม่าจุ๊บจุ๊บหน่อยนึงผมจะไปทำงานแล้วครับเขาอบอุ่นกว่าไหมแล้วเขาเลี้ยงมาได้หกเจ็ดคนอ่ะแล้วหกเจ็ดคนเนี่ยผมเจอเยอะเลยเลี้ยงแม่ไม่ได้คนเดียวบางคนพ่อแม่ให้สมบัติบ้านคนละสองหลังนะเงินทองเท่าไหร่ไปทำการค้าสุดท้าย แม่ไม่สบายผมไม่มีตังค์นะ
อื อืม
พี่น้อง
อืม
ผมให้สามพันนะพอน้องพี่คนนึงบอกเฮ้ยมึงช่วยเยอะหน่อยเดี๋ยวไอ้นุ่นก็ไม่ได้ให้ไม่เอากูตัดขาดกับพวกมึงเลยกูสามพันนี่กูเยอะแล้วกูเดือดร้อน
อืม อืม
เนี่ยแค่เนี้ยนะแต่คนที่มีเงินไปเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ยช่วยหน่อยเถอะช่วยหน่อยเถอะพ่อแม่เลี้ยงเรามาพ่อแม่เลี้ยงเรามาคิดตรงนี้นิดนึง
ครับ ครับ
นะครับ
ดีครับก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่โลกนี้มันก็เห็นอะไรที่มันไม่ควรจะเห็นเนาะ
เลี้ยงได้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงสิบตัวยี่สิบตัวก็ได้แต่ให้พ่อแม่ก่อนได้ไหมกลับมาถ้าคุณขยันจริงนะแปะผมพูดเวอร์หน่อยนะ
ครับ
เรียกพ่อเรียกแม่แล้วถ้าดูแลพ่อแม่แล้วพ่อแม่ไปนอนละมึงไปเลี้ยงหมาไปเลี้ยงถึงตีหนึ่งก็ได้ไปป้อนข้าวหมาก็ได้ตีหนึ่งยี่สิบตัวเลยนะมึงมีเงินไปซื้อแล้วถ้าเงินที่เลี้ยงหมายี่สิบตัวเนี่ยเดือนละสองหมื่นให้พ่อแม่เดือนละสี่หมื่นได้ไหมพ่อสองหมื่นแม่สองหมื่นทำอย่างนี้ได้ไหมแล้วอะไรเขาสบายใจพ่อแม่ไม่อยากได้เงินสองหมื่นหรอกแต่เขาไปคุยได้ผมมีญาติคนหนึ่งลูกเขาเป็นหมอ
ครับ
ผมบอกซ่อซ่อเฮ้ยลูกหรือเป็นหมอก็เงินเดือนสองแสนกว่าเพราะหมอสองสามแสนอยู่แล้ว
ครับ
โอ้บอกแล้วใครให้ซ่อเท่าไหร่แปดหมื่นทุกเดือนเลยเจ็ด
ครับ
ตั้งแต่ผมเจอมาญาติเยอะแยะ เพื่อนเยอะแยะบ้านนี้ให้เยอะที่สุด
ครับ
แปดหมื่นแล้วผมก็ไม่เห็นมันเลี้ยงหมาแมวด้วยนะ
ครับ
เออนะฝากนิดนึงเหอะนะแปะ
ครับ ครับได้ครับ
ยังไงอย่าหาว่าผมพูดมากมาเสียเวลาดีบีซัวเทานะ
ไม่ครับ
เออผมอยากพูดเรื่องนี้โอ้โหนอนไม่หลับเดี๋ยวนี้ยิ่งเห็นแบบอย่างเงี้ยยิ่งนอนไม่หลับนะครับแล้วจะพูดอะไรเนี่ยให้คิดถึงหัวอกพ่อแม่มั่งนะอย่าทำให้พ่อแม่กระเทือนใจเลย
ครับ
นะเขาเลี้ยงคุณมาเนาะแปะเนาะ
ครับก็เป็นสิ่งที่เราต้องพยายามครับสังคมมันเปลี่ยนไปเยอะ
เออ เออคุณเอาหมาแมวมาเปรียบเทียบพ่อแม่ผมอาจจะเวอร์มาเปรียบเทียบมันอยู่คนละเวอร์ชั่นกันคนละเลเวลกันนะ
อืม
พ่อแม่ต้องอยู่บนหมาอยู่ล่างเรื่องเรื่องหนึ่งคุณก็คิดสิเมียกับแม่ผมก็ยังบอกว่าผมไม่ได้ว่าคุณต้องเลิกกับเมียหรือต้องเอาแม่ไว้คุณก็คิดถึงอันนี้คุณก็ทำเก่งหน่อยบริหารหน่อยบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ขุ่นไม่ให้แม่เสียใจตรอมใจไม่ให้เมียร้องไห้ทีนี้เอาก็พูดอีกนิดนึงคนเป็นแม่ก็เบาๆหน่อยนะคนเป็นเมียก็เข้าใจเขาหน่อยแล้วคุณเข้าใจเขาเคยรักพ่อแม่เขาคุณก็มีพ่อแม่ลูกเขยก็รักพ่อแม่คุณเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
ครับได้
ฝากด้วยครับ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ
อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน